ดังนั้นหลังจากรักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ได้ 3 สัปดาห์ พระอาการและพระอาการพระหทัยของสมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาก็ไม่ดีขึ้น แต่ยังทรงมีพระอาการหนักขึ้นด้วย พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงสลบไสลหลังรักษาตัวนาน 20 วัน แพทย์มือหนึ่งของเมืองไทยที่ดูแลพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากล่าวว่า โรคพระหทัยในพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภากำเริบจากการติดเชื้อ ขณะนี้อัตราการเต้นของหัวใจพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงถูกรบกวนอย่างหนักหลังทรงติดเชื้อไมโคพลาสมา พระอาการเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาคือมีไข้สูง หายใจไม่อิ่ม เจ็บหน้าอกเจ็บแขนขา หัวใจล้มเหลว พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระหทัยล้มเหลว การตรวจหัวใจด้วยคลื่นไฟฟ้าหัวใจพบว่าพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา มีพระหฤทัยขยายและโทรโปนินสูงขึ้น ปัจจุบันแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ใช้ยากลุ่มแองจิโอเทนซิน II inhibitors ยาเบต้า และยาขับปัสสาวะเพื่อรักษาพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา นอกจากนั้นการแทรกแซงด้วย ECMO ยังสามารถใช้ได้หากภาวะช็อกจากโรคหัวใจยังคงอยู่และไม่ตอบสนองต่อการรักษาทางการแพทย์ อาจกล่าวได้ว่าสถานการณ์ปัจจุบันของพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานั้นอันตรายมาก ภาวะหัวใจดังกล่าวตามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญควบคุมดูแลได้ยากมาก ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลว หรือแม้กระทั่งภาวะช็อกจากโรคหัวใจได้ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีพระอาการพระหทัยหนัก จนเป็นไปได้ว่าในคราวที่เสด็จพระราชดำเนินไปในที่ที่มีประชาชนจำนวนมาก พระองค์หญิง ทรงติดเชื้อไวรัสจากผู้อื่น ในทางกลับกัน พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงมีภูมิต้านทานอ่อนแอ โรคจึงแย่ลงได้ง่ายและเป็นอันตราย ไม่เพียงแต่ต่อหัวใจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงอวัยวะอื่นๆ เช่น ปอดและไตด้วย ปัจจุบันแพทย์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ยังคงสั่งจ่ายยาอย่างต่อเนื่อง เช่น ยาปฏิชีวนะในขนาดสูง รวมถึงการใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสนับสนุนการทำงานของปอดและไต ด้วยความรักและเคารพอย่างสุดซึ้งต่อพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เราหวังว่าพระองค์จะทรงผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้และฟื้นตัวโดยเร็ว